เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนในเรื่องของการสร้างแบบทดสอบปลายภาค โดยใช้ Google Form เรามาชมขั้นตอนกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ ในช่วงนี้คุณครูหลายท่านนะครับ เตรียมพร้อมที่จะสอบปลายภาค ที่เป็นรูปแบบของออนไลน์ใช่ไหมครับ ในวันนี้นะครับครูโลมีเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะ มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคุณครูทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการสอบปลายภาคออนไลน์นะครับ แพลตฟอร์มที่เราใช้ในการสอบนะครับ เราสามารถใช้ Google Form ได้นะครับ คุณครูในการสอบนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูโลได้ลองทำดูนะครับ ในเรื่องของการทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ทีนี้ในระบบของเรานะครับ ก็สามารถที่จะ เหมือนกับเป็นการป้องกันนะครับในการสอบ เพราะว่านักเรียนเราจะสอบที่บ้านใช่ไหมครับ ในการทำข้อสอบนะครับ จะมีรหัสผ่านด้วยนะครับ ก่อนที่ทำข้อสอบนะครับ แล้วก็จะมีให้ลงชื่อ ลงชื่อนามสกุลใช่ไหมครับ แล้วก็กรอกรหัสนักศึกษา หรือว่ารหัสนักเรียนใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีภาพเนี่ยภาพยืนยันการเข้าสอบด้วยนะครับ แล้วก็จะมีห้องสอบใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีข้อสอบนะครับ ข้อสอบที่เราสอบนั้นเป็นข้อสอบแบบเรนดอมนะครับ ทั้งข้อแล้วก็ช้อยด้วยนะครับ นั่งใกล้กันก็ไม่สามารถที่จะลอกกันได้นะครับ วันนี้จะพาทำทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งเป็นข้อสอบปรนัยด้วยอัตนัยด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเช่นในการสอบของนักเรียนนะครับ มาดูขั้นตอนในการทำข้อสอบเลยนะครับ อันดับแรกนะครับจะให้ใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ รหัสผ่านนะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับ ถ้านักเรียนเรานะครับ ไม่มีรหัสผ่านลองใส่เข้าไปดูนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำขั้นตอนต่อไปได้นะครับ มันจะขึ้นมาว่ากรุณากรอกรหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับ รหัสผ่านนี้คุณครูสามารถกำหนดได้นะครับคุณครูสามารถกำหนดได้นะครับ ครูโลใส่เป็น รหัสนี้นะครับรหัสผ่าน ก็สามารถที่จะ ยืนยันแล้วก็เข้าไปสู่ระบบได้นะครับ สามารถกรอกชื่อ กรุณากรอกรหัสนักเรียนนะครับ ทั้งหมด 10 หลักนะครับ ต้อง 10 หลักนะครับถ้าครูลองกรอก เป็น 9 หลักได้ไหม ดูนะครับ สามารถทำได้ไหม นะครับ ตอนที่เราคลิกถัดไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะให้เราใส่ทั้งหมด 10 หลักใช่ไหมครับ อันนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับ แล้วก็แนบภาพยืนยันการเข้าสอบ ก็ต้องมีการแนบภาพนะครับ เป็นการยืนยันเข้าสอบผมจะใช้เป็นรูปภาพตัวเองเนาะ นะครับ ก็ให้นักเรียนเราถ่ายภาพก่อนนะครับ เป็นการยืนยันพร้อมที่เข้าสอบปลายภาคนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไฟล์แบบนี้เลย แล้วก็กรอกชื่อนะครับนาย ทดสอบ นะครับใจดี นะครับทดสอบ อย่าลืมมีคำนำหน้าชื่อด้วยนะครับแล้วก็ใส่ระดับห้องนะครับอยู่ชั้นไหนม.2/1 แล้วก็ถัดไป ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นข้อสอบแล้วนะครับข้อสอบอันนี้ผมทำทั้งหมด5ข้อนะครับเป็นข้อสอบแบบเรนดอมนะครับนะทั้งที่เป็นโจทย์ด้วยแล้วก็ทั้งที่เป็นช้อยด้วย นะครับนะข้อสอบเรนดอม แต่ละข้อสอบก็จะไม่เหมือนกันนะครับในส่วนข้อสอบนี้ก็จะมีภาพใช่ไหมครับเดี๋ยวจะพา ใส่ว่ามันใส่ยังไงบ้างนะครับในส่วนของภาพ แล้วก็ถัดไป เป็นส่วนที่4นะครับอันนี้เป็นข้อสอบอัตนัยนะครับให้นักเรียนชมวิดีทัศน์ที่กำหนดให้พร้อมสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการชมวิดีทัศน์ เหมือนกับว่าให้นักเรียนนะครับได้ชมวิดีทัศน์นี้ก่อน
เดินตามรอยเบื้องพระยุคล
นะครับ ชมเสร็จแล้วปั๊บ
บาท ศาสตร์แห่ง
ก็ให้นักเรียนได้ตอบ นะครับ เมื่อชมวิดีทัศน์แล้วได้รับองค์ความรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอบมานะครับได้รับ ความรู้นะครับ เรื่องอะไรเกี่ยวกับ แล้วก็ตอบไปนะครับแล้วก็กดส่ง นะครับ ระบบก็จะสามารถไปดู นะครับว่ามีใครบ้างที่ ตอบมาแล้วนะครับในเรื่องของข้อสอบ นะครับ ก็สามารถดูคะแนนได้เลยนะครับ ก็สามารถเช็คภาพได้เป็นการยืนยัน การเข้าสู่ระบบนะครับคนนี้ใช่ไหม เป็นการถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ในการพร้อมที่เข้าสอบนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอน นะครับในการทำแบบทดสอบกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างข้อสอบที่เป็น Google Form นะครับ คุณครูสามารถสร้างโฟลเดอร์นะครับในการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบได้นะครับ คุณครูสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับที่เป็น Google Drive File Stream นะครับในการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับก็จะง่ายต่อการ หาข้อมูลนะครับ ในส่วนของข้อสอบนะครับครูจะสร้างไปที่ข้อสอบออนไลน์นะครับไปที่โฟลเดอร์ข้อสอบออนไลน์นะครับ ในการสร้างก็คลิกขวาพื้นที่ว่างนะครับพื้นที่ว่างได้เลย คลิกขวาแล้วก็มาที่ Google Form ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเลือกที่สร้างและแชร์ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการใส่หัวด้านบนก่อนนะครับที่เป็นข้อสอบ แล้วก็มาเลือกที่ปรับแต่งธีมนะครับหรือว่าจานสี คลิกขึ้นมาเลยครับแล้วก็มาเลือกรูปภาพ หรือว่ามาที่อัปโหลดนะครับแล้วก็เรียกดู คุณโลก็ไปหาหัวข้อสอบนะครับที่สร้างไว้แล้ว นะครับ นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับในเรื่องของการสร้างหัวข้อสอบนะครับ ครับในส่วนของหัวด้านบนนี้นะครับ ถ้าคุณครูสนใจที่จะ เรียนในเรื่องของการออกแบบจะทำยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวครูจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้หัวข้อสอบแล้วนะครับ เราต้องมาตั้งค่านะครับ มาที่รูปการตั้งค่าแล้วก็ฟันเฟืองใช่ไหมครับ อย่าลืมในส่วนของทั่วไป นะครับ อย่าลืมติ๊กในส่วนของจำกัดสำหรับผู้ใช้ ใน DE อันนี้ก็คืออะไรก็คือถ้าเรามาติ๊กออกนะครับ นักเรียนเราเวลาเขาทำเขาจะทำไม่ได้ อันนี้จะทำได้เฉพาะที่เป็นเมล DEI เท่านั้น หรือว่า AC เท่านั้น หรือว่า .go เท่านั้นนะครับ นักเรียนจะทำไม่ได้นะครับ ข้อสอบข้อนี้เราต้องการทำข้อสอบแบบยังไงบ้าง อย่างเช่นจำกัดให้ตอบเพียงแค่ครั้งเดียวไหม เราสามารถติ๊กได้นะครับ การนำเสนอข้อสอบครั้งนี้เราจะมีการสลับ เปลี่ยนลำดับของคำถามนะครับ เป็นข้อสอบแบบเรนดอมนั่นเองนะครับ ในส่วนของแบบทดสอบ เราก็เลือกมาเป็นทำแบบทดสอบ นะครับทำแบบทดสอบ แล้วก็มาเลือก ทันทีหลังจากส่งข้อสอบไหม นะครับ เราสามารถติ๊กได้นะครับ หรือว่าภายหลังจากการตรวจ สอบด้วยตนเอง นะครับ เราจะเลือกเป็นทันทีหลังจากส่งข้อสอบนะครับ ผู้ตอบอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ผู้ตอบสามารถดูอะไรได้บ้าง ในการสอบปลายภาคเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเรามีคะแนนให้ นักเรียนได้ดู นะครับ นักเรียนมีโอกาสเข้าไปทำหลายครั้งนะครับ เทคนิคของผมคือจะไม่ให้นักเรียนได้ดูคะแนนสอบ ปลายภาคเลยนะครับนะค่าคะแนนก็ไม่ให้ดูคำตอบที่ถูกก็ไม่ให้ดูคำตอบที่ผิดก็ไม่ให้ดูนะครับ ในส่วนนี้เราติ๊กออกหมดเลยนะครับนะ เมื่อเราตั้งค่าแล้วก็มาที่บันทึกด้วยนะครับอย่าลืมบันทึกด้วย ทีนี้มาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ในส่วนของ หัวข้อสอบใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาต Copy ในส่วนข้างด้านบนได้เลยนะครับ ข้อสอบวิชานี้นะครับเป็นวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 คำอธิบายอย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นคำสั่ง นะครับคำสั่งว่า เราจะให้นักเรียนทำอะไรบ้าง นะครับ ในส่วนของ รวบรวมนะครับรวบรวมอีเมลนี้ เราจะใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใส่ปั๊บ การทำข้อสอบก็คือนักเรียนต้องล็อกอินอีเมลก่อนถึงจะทำข้อสอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่นะครับ เราก็ติ๊กออกเลย มาที่บันทึกเห็นไหมครับ ทีนี้คำถาม ช่วงแรกก็คือเราจะให้ใส่รหัสผ่านใช่ไหมครับ เราจะให้ใส่รหัสผ่านก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะ copy เลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว นะครับ กรุณา ใส่รหัสผ่าน ก่อนทำข้อสอบ นะครับ เหมือนกับว่าก็ให้นักเรียนได้ใส่รหัสผ่านก่อน ถึงจะทำข้อสอบได้นะครับ เราก็มาเลือกจากส่วนตัวเลือกมาเป็นคำตอบสั้นๆ เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมติ๊กจำเป็นด้วย มาที่จุด3จุดตรงด้านล่างนะครับ มาเลือกการตรวจสอบการตอบกลับครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกตัวเลขนะครับตัวเลข เลือกเป็นตัวเลขนะ แล้วก็ใส่เป็นเครื่องหมาย เท่ากับครับเท่ากับ ในส่วนของตัวเลขนี้คุณครูสามารถกำหนดได้ นะครับ ผมจะกำหนดเป็น6 4เป็นตัวเลขนะครับ6 4 1 0 1อันนี้คุณครูสามารถกำหนดได้นะครับให้เป็นตัวเลขนะครับเพื่อที่จะยืนยันในการทำข้อสอบถ้านักเรียนไม่ใส่รหัสตามที่เรากำหนดให้นักเรียนจะเข้าห้องสอบไม่ได้เลยนะครับ จะไม่สามารถทำข้อสอบได้เลยนะครับถ้าใส่ไม่ถูกต้องจะให้ขึ้นอะไรบ้าง เดี๋ยวผม copy มาเลย ถ้านักเรียนใส่รหัสไม่ถูกต้อง ก็จะขึ้นคำนี้ขึ้นมาเลยว่ากรุณากรอกรหัสผ่านให้ถูกต้อง เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนที่1มาดูส่วนที่2ก็คือเพิ่มส่วนครับ ตรงนี้เลย ส่วนที่2 copy มาเหมือนเดิมครับด้านบน แล้วก็วางเลย นะครับวางเลย ส่วนที่2ทำอะไรบ้าง ส่วนที่2กรุณากรอกชื่อสกุลให้ถูกต้องใช่ไหมครับ copy เลยนะครับวางเลย อันนี้เป็นคำสั่ง นะครับคำสั่งนักเรียน เพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งคำถามคำถามนี้ถามอะไร กรุณากรอกชื่อใช่ไหมครับกรอกชื่อ พร้อมคำนำหน้าชื่อ นะครับเป็นคำตอบสั้นๆ นะครับอย่าลืมติ๊กจำเป็นด้วย คำถามที่2กรุณากรอกรหัสนักเรียน10หลัก นะครับ การกรอกรหัสนักเรียนนะครับเราสามารถกำหนดได้นะครับอยู่ที่ สถานศึกษานะครับอันนี้เป็นรหัสประจำตัวนักเรียน นะครับบางโรงเรียนก็อาจจะมี5หลักใช่ไหมครับหรือว่า6หลัก หรือว่าจะเป็น10หลักนะครับคุณครูสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ แล้วก็เรามาเลือกจำเป็นด้วยนะครับอย่าลืมมาที่จำเป็นด้วย มาที่จุด3จุด มาเลือกการตรวจสอบการตอบกลับ นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนตัวเลขมาเป็น นิพจน์ทั่วไปใช่ไหมครับ แล้วก็มาเลือกเป็น ตรงกับ นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับให้คุณครูใส่เครื่องหมายก้ามปู ผมจะเรียกว่าก้ามปูนะครับ กดชิปบอใบไม้กับลอลิง ตรงที่บอใบไม้นะครับบอใบไม้กับลอลิง ตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูใส่ 0 ถึง 9 นะครับ 0 ถึง 9 แล้วก็วงเล็บเหมือนกันนะครับ กดชิปบอใบไม้ลอลิง นะครับ วงเล็บปิดเปิด 10 อันนี้หมายถึงว่าอะไรคือให้นักเรียนบังคับเลยว่าให้ใส่ตัวเลข 0 ถึง 9 เท่านั้น แล้วก็บังคับด้วยใส่ทั้งหมด 10 หลักนะครับ ถึงจะสามารถทำข้อสอบได้ นะครับ แล้วก็ Copy มาเลยว่า กรุณากรอกรหัสนักเรียนให้ครบ 10 หลักใช่ไหมครับ วางเลยครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ การกรอกรหัสนักเรียน 10 หลักนะครับ เพิ่มมาอีกครับ คำถามต่อไปถามอะไรบ้าง กรุณายืนยันภาพ ใช่ไหมครับ ยืนยันภาพการเข้าสอบ อันนี้สำคัญมากนะครับ เราสอบที่บ้านใช่ไหม นักเรียนสอบที่บ้าน คุณครูต้องการที่อยากดูว่าเอ๊ะตอนนี้นักเรียนทำอะไรอยู่แต่งตัวยังไงบ้าง ต้องแต่งชุดนักเรียนไหมในการสอบปลายภาคครั้งนี้ นะครับ คุณครูก็มาเลือกเปลี่ยนจากตัวเลือกนะครับ มาเป็นอัปโหลดไฟล์ นะครับ แล้วก็ดำเนินต่อไป นะครับ เสร็จแล้วในส่วนนี้นะครับ คุณครูสามารถกำหนดไฟล์ได้นะครับ อยากให้เป็นไฟล์อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นเป็นเอกสารไหมเป็นไฟล์ PDF ไหมวิดีโอไหมไฟล์เสียงไหมรูปภาพไหมอันนี้ครูโลจะไม่ติ๊กนะครับจะเป็นไฟล์อะไรก็ได้นะครับ สามารถอัปโหลดได้จำนวนไฟล์สูงสุด จะให้อัปโหลดกี่ภาพได้ 1 ภาพก็ได้ ไม่เกิน 5 ภาพก็ได้ ไม่เกิน 10 ภาพก็ได้นะครับ ขนาดไฟล์เท่าไหร่อันนี้สามารถกำหนดได้นะครับ อาจจะใช้เป็น 10 เมกแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กจำเป็นด้วย เพิ่มมาอีกครับในคำถาม คำถามต่อไปเป็นระดับห้องเรียนใช่ไหมครับ กรณีที่ว่าโรงเรียนของเรานะครับม.2 มีหลายห้องเนาะ นะครับ เราสามารถ Copy มาได้นะครับCopy มาได้นะอย่างเช่นม.2/1 ใช่ไหม แล้วก็วางเลย นะครับ เป็น choice 2/2 นะครับ กรณีที่คุณครูสอนหลายห้องนะครับ เราสามารถเพิ่มได้เลย3 2/4 4ห้องพอนะครับ อย่าลืมที่จำเป็น แต่ละข้ออย่าลืมที่จำเป็นนะครับ จำเป็นแล้วเนาะ จำเป็นแล้ว คำถามต่อมา เป็นส่วนที่3แล้ว เป็นส่วนในส่วนของแบบทดสอบแล้วนะครับ ครูโลก็ทำการเพิ่มส่วนมาอีก มี2ส่วนแล้วนะครับ